เหรียญนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ เนื้อนวะ บล็อกนวะ ไม่ต่อโค้ด1 ใน 3,000 เหรียญเท่านั้น ดูยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของก้างนาโคคุยโวเรื่องพระเครื่องอีกหนึ่ง EP นะครับกับช่วงแนะนำวิธีดูพร้อมแบ่งปันพระแท้นะครับ สำหรับ EP นี้ผมก็มีเหรียญดีหายากนะครับสร้างน้อยหายากของหลวงปู่แหวนนะครับสุจิณโณอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่จะมาแนะนำวิธีดูแล้วก็แบ่งปัน FC พี่น้องทุกท่านนะครับ ถ้าดูแล้วชอบนะครับคลิปนี้ EP นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ EP นี้ให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงปู่แหวนสุจิณโณวัดดอยแม่ปังนะครับ เหรียญนี้เขาเรียกเหรียญมหามงคลนะครับเหรียญมหามงคล อ.อุมนะครับปี 2517 นะครับเป็นเหรียญดีพิธีใหญ่อีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงปู่แหวนนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเนื้อนวะนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่เนื้อนวะโลหะนะครับนี่นะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะมี2พิมพ์นะครับมีพิมพ์ใหญ่ กับพิมพ์เล็กนะครับจำนวนการจัดสร้างก็รวมๆกันทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับประมาณ 50,000 เหรียญนะครับ 50,000 เหรียญ ส่วนพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ มีการจัดสร้างไว้นะครับมีเนื้อทองคำประมาณ17เหรียญนะครับ มีเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินประมาณ 2,000 เหรียญแล้วก็เนื้อโลหะนะครับ เนื้อละวะโลหะแบบนี้นะครับ ประมาณ 3,000 เหรียญนะครับทั้งต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ดนะครับประมาณ 3,000 เหรียญนะครับเนื้อนวะโลหะ 3,000 เหรียญเท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงประมาณ 30,000 นะครับ 30,000 กว่าเหรียญนะครับเนื้อทองแดง นี่นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อนวะโลหะนะครับ สำหรับการเช่าหาบูชานะครับการพิจารณานะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับหยิบขึ้นมานะครับดูพิมพ์หน้านะครับพิมพ์หน้าเป็นหลักพิมพ์หน้าต้องแบบนี้นะครับ ความคมชัดต้องคมชัดนะครับ นี่นะครับดอกบัว ที่อยู่รอบๆนี่ครับต้องติดคมชัดลึกนะครับทุกดอกพิมพ์หน้าก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตา ชัดๆคมๆลึกๆนะครับนี่นะครับ นี่นะครับพิมพ์หน้าต้องแบบนี้นะครับหน้าตา จมูกเส้นในตาเส้นตาแก้ม ปากนะครับนี่นะครับติดคมชัดแบบนี้เลยนะครับหน้าตาพิมพ์แบบนี้นะครับ เส้นผมเป็นลายๆนะครับใบหูใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับ ดอกบัวเห็นไหมครับ ติดเด้งๆคมๆลึกๆเลยนะครับ ดอกบัว นี่นะครับ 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 เนื้อนวะนะครับเส้นเสี้ยนจะเยอะหน่อยนะครับนี่นะครับ ตามพื้นผิวนะครับพื้นเหรียญ เส้นเสี้ยนวิ่งสาดกระจายนะครับ ตรงสังคตินะครับ เยอะๆเลยนะครับนี่นะครับ เส้นเสี้ยนนะครับ โบนะครับความคมชัด ตัวหนังสือนะครับหลวงปู่แหวน สุจิณโณเป็นแท่งคมชัดนะครับโบนี่ก็จะลึกๆเลยนะครับ ใหญ่ๆลึกๆนะครับคมชัดนะครับ นี่นะครับ จะเด้งๆลึกๆเลยนะครับโบติดชัดๆนะครับตัวหนังสือนี่อ่านออกชัดเจนเลยนะครับนี่นะครับพิมพ์หน้า ประมาณนี้นะครับด้านหน้านะครับ สำหรับพิมพ์ด้านหลังนะครับนี่นะครับโบ ดอกบัวนะครับดอกบัวก็เหมือนกันนะครับต้องติดคมชัดลึกๆนะครับ นี่นะครับ โดยเฉพาะตรงนี้นะครับต้องเป็นดอกแบบอวบๆติดคมๆเลยนะครับ บล็อกนวะนะครับส่วนมากนะครับจะดูตรงนี้นะครับ ก็จะมีเส้นแตกนะครับ จากตัว คำว่าอุนี่นะครับสระอุนะครับ มาถึงมอม้านะครับแล้วก็ออ่างเลยก็จะมีเส้นแตกขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้นะครับตรงนี้จะมีเป็นเม็ดจุดไข่ปลาอยู่1เม็ดนะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ตรงกลางเลยนะครับจะเป็นเม็ดไข่ปลาอยู่ครับ1เม็ดนะครับแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นบล็อกนวะนะครับที่เห็นในบล็อกนวะแล้วก็เนื้อเงินก็เห็นนะครับเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงก็มีนะครับบล็อกนวะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สระอุแล้วมีเส้นแตกวิ่งผ่านมอม้าขึ้นไปนะ นี่นะครับตัวอ่างก็จะมีเส้นแตกขีดขีดขึ้นมาอีก1ขีดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับบล็อกนวะนะครับ นี่นะครับดอกบัว ต้องติดคมชัด ลึกๆเด้งๆนะครับสวยๆนะครับ ดอกบัวนะครับ กรีดลงมานี่นะครับ คมชัดนะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งคมชัดเจนมากๆนะครับกลีบดอกบัวตรงนี้นะครับ อ้วนๆอวบๆชัดๆนะครับนี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ 2517 นะครับ องค์นี้ถือว่า สวยงามนะครับสวยงามนะครับ สวยเดิมๆเลยนะครับองค์นี้นะครับ มาดูเบอร์ตัดกันสักนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ลักษณะตัวตัดนะครับเนื้อนวะนะครับ จะค่อนข้าง เป็นฟัดเฟืองละเอียดละเอียดหน่อยนะครับ นี่นะครับช่วงประมาณสักนี่นะครับ จะเห็นเป็นรอยฟันเฟืองอย่างนี้นะครับ ประมาณสัก3 นาฬิกานี่นะครับ นี่นะครับประมาณสัก3 นาฬิกา ช่วงนี้นะครับนี่นะครับ เป็นรอยฟันเฟืองทีๆนะครับเรียงๆกัน โดยรวมนะครับเบอร์ตัดนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะเบอร์ตัดนะครับ นี่นะครับสำหรับเนื้อนวะนะครับ1 ใน 3,000 เหรียญนะครับองค์นี้สวยๆนะครับ นี่นะครับ พิมพ์หน้าแบบนี้นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อนวะนะครับเหรียญมหามงคลอ.อุมนะครับปี 2517 นะครับเป็นหนึ่งในเหรียญที่ยอดนิยม นะครับของหลวงปู่แหวนนะครับองค์นี้เนื้อนวะโลหะไม่ตอกโค้ดนะครับไม่ตอกโค้ดแต่สวยนะครับสวยเดิมเลยนะครับนี่นะครับ และสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ทักเข้ามานะครับพูดคุยราคากันได้นะครับองค์นี้นะครับ นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับสุดท้ายคลิปก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ